โอ้โหเจ๋งมากเลย <laughs> ก็ วางไว้ตรงนี้นะครับอ้าววิ่งต่ออีกโหเฮ้ย โหวิ่งมาลงต้นฉบับไปด้วยนะครับนะครับ โอเคโอเค สวัสดีครับ ก็อาจจะแปลกตานะครับไม่คุ้นเคยจาก เทปที่มันผ่านมานะครับเพราะว่าอันนี้เราย้ายมาถ่ายกันลองดูนะครับครั้งแรกเป็นที่โต๊ะทำงานที่คณะดิจิทัลอาร์ตนะครับมหาวิทยาลัยรังสิตที่ผมทำงานเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่นี่นะครับก็ทำมาได้ปีนี้น่าจะเป็นปีที่10แล้วเริ่มจะกลับมาสอนที่คณะได้แล้วนะครับก็เลยคิดว่าช่วงนี้ก็จะอยู่ที่คณะเป็นหลักก็เลยคิดว่าที่ถึงเทปแรกนะครับเทปแรกที่แบบเรารีวิวโต๊ะทำงานรอบๆนะครับซึ่งจัดไว้สำหรับ เทปแรกคือจัดไว้สำหรับโควิดเนาะแต่อันนี้มันจริงๆมันก็จัดไว้บางส่วนแหละแต่มันก็จะเริ่มรกบ้างแต่ก็ไม่ได้จัดอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากจะรีวิวของต่างๆรอบๆโต๊ะดูเพราะผมคิดว่าของบางอย่างก็แบบน่าสนใจที่ จะพูดถึงนะครับก็จะเป็นการแบบว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรอบๆเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เราอาจจะเจอกันในมุมโต๊ะทำงานนะครับในหลายๆเทปต่อๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นะครับเดี๋ยวเราจะ พาทัวร์กันนะครับนี่ก็คือการ พาทัวร์โต๊ะทำงานนะครับที่มหาวิทยาลัยนะครับก็รกนิดนึงแต่ผมว่ามันก็มีความสวยงามบางอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบสเก็ตนะครับอันนี้ให้ดูภาพรวมนะครับ อันนี้จะเป็นโซนทำงานคอมพิวเตอร์ก็จะมีของนะครับมีคีย์บอร์ดนะครับมีเมาส์แล้วก็ มีอันนี้จอคอมนี่ก็เปิด channel นะครับของ Joe Secret ไว้ นะครับโปรโมทสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ มี hub นะวันนี้ hub ให้ดู hub นี่ดีกว่าครับ นี่เป็น hub USB นะครับอันนี้แปะสติ๊กเกอร์ที่ได้มาจาก นิตยสารที่ลงคอลัมน์จากเรื่องอากิระ นะครับก็เลยมาแปะไว้สวยดีนะนี่ผมแปะแล้ว ชอบมากเลยไม่อยากเปลี่ยนทั้งที่จริงมันก็เริ่มใช้งาน ไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โจเล่มหนึ่งนะครับ2เวอร์ชัน นะครับเพราะว่าช่วงนี้กำลังมานั่งทำตัวหนังสือใหม่นะครับเตรียมตัวจะพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ดูอันนี้ให้ดูอันนี้โอ้โหนี่ อันนี้เป็นลายเส้นของลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์นะครับ ชื่อบอมนะครับเขียนไว้ให้จริงๆอันนี้เหมือนทำแก้วมาให้เลยนะครับบอมนี่ก็เป็น คนหนึ่งที่มีลายเส้นเป็นเอกลักษณ์นะครับใคร อยากเห็นลายเส้นเขาก็ไปดู MV ของวงแนปปาลีนได้นะครับแนปปาลีนนะครับบอมก็ไปเขียนไว้นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องนะอันนี้กล่องอุปกรณ์นะเนี่ยเห็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องของขนมที่ซื้อจากญี่ปุ่นนะแต่ว่าชอบกล่องมากนะครับเพราะว่า พอเปิดมามันก็จะมีพวกอุปกรณ์ อันนี้ก็หมึกไพลอตนะครับแต่ว่า ขวดนี้นี่ด้านไปแล้วนะครับอันนี้เป็นสาย USB อันนี้จะมีกบไฟฟ้านะครับกบไฟฟ้าตอนหลังก็แบบตอนสเก็ตใช้ดินสอแบบที่ไม่ใช่ดินสอกดอ่ะผมว่าก็ได้ feeling ดีแล้วก็ อันนี้เหมือนซื้อมาตอนเซลล์นะครับก็ดีนะเสียบเข้าไปก็แหลมเลยแล้วก็ใช้ได้เลยอันนี้เป็นโมเดลจากเกม Persona 3 นะครับ อันนี้เป็นโจโกคินนะชอบมากนะครับ แล้วก็มีเคียงลบนะครับอันนี้กินเคียงลบนะโอเค เคียงลบที่แบบว่าสะสมไว้จากการเขียนที่คณะนะครับที่คณะนะครับโอเค ตรงนี้จะมีแท่นนะครับมีแท่นนะครับมีตัวเจ้าแขวนเนี่ยตัวเนี้ยนะครับชอบมากนะครับโมเดลจากเกม Monster Hunter นะครับแล้วก็มีเจ้าสัตว์ประหลาดในเรื่องนาซิก้านะครับ ตัวนี้ซื้อมาของจิบินะครับตัวนี้ เนี่ยโหเจ๋งมากเลย <laughs> ก็ วางไว้ตรงนี้นะครับอ้าววิ่งต่ออีกโหเฮ้ย โหวิ่งมาลงต้นฉบับก็ด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ให้ดูคราบนะครับราขึ้นน่ากลัวมากนี่ขัดไปทีนั้นนะเพราะจริงๆตรงเนี้ย ผมจะมีต้นไม้วางอยู่นะครับแต่ว่าช่วงโควิดก็เอากลับบ้านนะครับยังไม่ได้เอากลับมาเลยก็เวลารดน้ำบางทีน้ำมันไหลมันก็จะซึมไปใต้กระจกเนี่ย ผมเคยยกกระจกมาขูดออกแบบน่ากลัวมากนะครับต้องแบบ เอาผ้าปิดจมูกอย่างดีเลยนะครับ <laughs> สยองขวัญนะครับสยองขวัญนะอันนี้ก็จะเป็นโซนแบบ ให้ดูโซนอื่นนะอันนี้จะเป็น จมูกนี่เป็นจริงๆแล้วเป็นกบเหลาดินสอนะครับเป็นกบเหลาดินสอเนี่ยนะครับ เห็นไหม กบเหลาดินสอนะครับ ก็มันไม่มีที่ตั้งนะครับก็มาตั้งไว้บนเก้าอี้ ดีไซเนอร์เนี่ยนะครับแล้วก็อันนี้มีโจนะครับหันหลัง ไม่รู้ใครไปจับมันหันหลังนะปกติมันก็หันหน้าอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมึกนะครับหมึกสต็อกที่สำรองไว้ของไพลอตข้ามมาทางนี้ข้ามมาทางนี้นะครับอ๋อนี่นะอันนี้จะเป็น figure ตัวโปรดนะครับ figure ตัวโปรดทั้ง3ตัว Hot Dog Man นะครับมันชื่อจำไม่ค่อยได้ละนะครับแล้วก็จะมี character ของโมเบียสสั่งซื้อมานะครับเป็นเรซินนะราคาไม่แพงเท่าไหร่แต่ก็เป็นตัวละครที่แบบเจ๋งดีผมมาตั้งไว้นะครับ อันนี้เป็นหุ่น ดันลืมชื่อซะละนะครับดาแกรมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับซื้อเป็นตัวนี้มาเพราะเข้าใจผิดนะแต่ว่าตัวนี้จริงๆก็ชอบแหละครับเคยเห็นตอนเด็กแต่ไม่เคยดูแต่ว่าตอนนี้ผมมาทำเป็นท่าแบบว่า หมดแรงนะครับเห็นแล้วก็แบบ <laughs> คือเนี่ยเป็นท่าหมดแรงแล้วก็ยืนคู่กับตัวที่แบบ ดูมีแรงอันนี้ก็มีชาด้วยกินกาแฟเบื่อแล้วก็กินชาบ้างอันนี้ก็จะพวกสเก็ตนะครับ คือโต๊ะนี้น่าจะใช้งานมาสัก 5-6 ปีแล้วแหละนะครับอันนี้เป็นโน้ตตอนนั้นนะครับพานักศึกษาไทยไปโครงการ Genesis นะครับแล้วก็เนี้ยเหมือนอารมณ์สุนทรพจน์อะที่ผมต้องกล่าวนะครับให้กับคนญี่ปุ่นที่เขาดูแลเด็กเราก็เขียนลงบนกระดาษโน้ตนะครับแล้วผมก็ยังเก็บไว้นะครับยังเก็บไว้ อันนี้เป็นภาพลายเส้นนะครับอันนี้ภาพลายเส้น ของโจที่ตีพิมพ์ใน เป็นส่วนหนึ่งของปกขายหัวเราะฉบับ 1,000 นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้โจได้เป็นเกียรตินะครับขายหัวเราะซึ่งผมก็อ่านมาตั้งแต่ยังเด็กเลยนะครับก็จะมีงานแล้วก็จะมีพวก อันนี้จะเป็นแบบมิชลินนะครับมิชลินที่เราเห็นติดอยู่ตามรถบรรทุกบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ สีมันเพี้ยนๆไปแล้วนะครับอันนี้เจอที่ตลาดนัดอันนี้ก็จะเป็นกองหนังสือทั้งหลายนะครับโหหนังสือภาพประกอบเล่มใหญ่นี่ของคุณทรงวิทย์นะครับเอามาจับฉลากปีใหม่นะหนักมากเลยนะครับเนี่ย ผมไม่แน่ใจถึง10กิโลหรือเปล่านะคุณทรงวิทย์แบกมาจับฉลากนะครับแล้วผมก็เล็งชิ้นนี้ไว้เลยนะครับเพราะรู้สึกว่านำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับทั้งการสอนการเป็น reference ต่างๆโอเคอันนี้งานนักศึกษานะ อันนี้เป็นแบบ flipbook animation อันนี้เป็นโต๊ะไฟนะครับแต่โต๊ะไฟนี่ใช้ไม่ได้แล้วหลอดไฟสายเสยมันขาดหมดแล้ว เป็นของเก่าของที่คณะนะครับแต่ผมเอามาไว้ทำงานกราฟิกอะเอาไว้ตัดกระดาษอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นถุงกล่องข้าวนะครับช่วงโควิดนี่ก็ เอาข้าวมากินที่คณะตลอดนะครับสะดวกดีแล้วก็ใส่ถุงอันนี้ถุงของแคทนะครับหนังสือของโตโต้นะครับให้โลกถล่มลงมาเล่ม2นะครับอันนี้ยังไม่ได้อ่านเลยแต่อ่านเล่มหนึ่งแล้วชอบมากอันนี้ก็จะเป็นหนังสือ reference ต่างๆเกี่ยวกับ comic นะครับก็จะมีพวกสเก็ตจับแขวนไว้ทำเป็นราวแขวนไว้นะครับ ต่างกรรมต่างวาระนะครับมีงานลูกศิษย์บ้างงานเราบ้างนะครับอันนี้เป็น รองเท้าแตะนะครับที่ส่งลายไปประกวดที่ญี่ปุ่นแล้วก็ ชนะกลับมาแล้วเขาก็ส่งรางวัลเป็น รองเท้าแตะที่มันยังอยู่ในแบบ เขาเรียกอะไรแพ็กเกจของมันอะที่ไม่ได้ดึงออกมา โอ้โหนี่เป็นแบบว่าตัวฉลากที่แถมไปกับ figure นะครับแต่ใบนี้ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นฉบับหน้าหนึ่งนะที่แบบว่าติดมาเป็นตัวอย่าง ที่คณะมั้งแล้วก็ แขวนไว้เพราะชอบหน้านี้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นโมเดลนะครับแบบ แสดงงานที่คณะนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับช้างนะครับอันนี้ผลงานปั้น character นี่ของคุณทรงวิทย์นะครับแล้วก็ผมออกแบบ concept ของตัวช้างตัวอะไรขึ้นมาให้มันเป็น concept แบบ VR ข้างล่างนี่จะเป็นแบบงานเรียนป.โทนะครับอันนี้เป็นงานเรียนปีที่แล้ว2 ปีแล้วมั้งอันนี้ครับอันนี้ นะครับอันนี้ concept คือเป็นการนำเสนอตัวแผ่นเสียงนะครับดำๆนี่จริงๆเป็นเรซินนะครับแต่พยายาม ทำให้มันได้อารมณ์เหมือนแผ่นคลั่งครับคือแต่ก่อน จริงๆแล้วแผ่นเสียงมันทำมาจากเขาเรียกอะไรมันเหมือนเป็นสารที่มาจากแมลงชนิดหนึ่งอะครับ ผมก็เลยทำแกะไม้ขึ้นมาแล้วก็จัดวางไว้ในกล่องนะครับ รวมทั้งตัวแผ่นเสียงเนี่ยก็แบบใช้ไม้แกะลงไปด้วยเครื่องมือนะครับด้วยเครื่องมือแกะลงไปให้มันเหมือน feeling เหมือนแผ่นเสียงนะครับอันนี้จะเป็นกล่องที่ไปขายต้นไม้ปีที่แล้วนะครับจะมีแบบตัวโปสการ์ดตัวอะไรหลงเหลืออยู่อันนี้ก็เป็นงานป.โทนะเป็นงาน present นะครับเป็นการ research เรื่องแบบ อารมณ์ขันใน product นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร concept มันคือมันมีประโยชน์น้อยมากอ่ะมันมีประโยชน์นะครับจะมีประโยชน์น้อยมากอะไรเงี้ยเป็นแบบ มีอารมณ์ขันนะครับคืออันนี้ไม่ใช่ product จริงนะ แต่ผมเห็น product จริงเขาทำออกมาอารมณ์นี้ก็เลยเอาหาซื้อไม้ปิงปองมาทำดูครับคือมาผ่าแหละ concept มันน่าสนใจนะครับคือมันเป็นไม้ปิงปองแฮนดิแคปอ่ะเหมือนสมมติแบบเราเล่นปิงปองเก่งมากนะครับเราต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งโดยที่แบบตัดไม้ปิงปองออกครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ตีกับคนที่เราต่อให้ผมว่ามันเป็นอารมณ์ขันที่น่าสนใจดีนะครับแล้วก็น่าจะใช้งานได้จริงนะแต่ไม่เคยลองไปตีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนังสือ reference นะครับทั้งหลายนะก็ อันนี้เป็นของยาสุชินะครับเล่มนี้เอามาที่คณะเพราะว่า นักศึกษาเขาขอดูนะเขาไม่เคย เห็นเล่มนี้แต่ว่าหาดูเป็นไฟล์นะครับแต่เล่มนี้เป็นหนึ่งในเล่มที่แบบว่า art book ที่ซื้อแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดเล่มหนึ่งนะครับจะเป็นงานโมเดลที่แบบ เป็นจินตนาการแบบ dark ๆหน่อยนะครับที่เอาแบบ ทั้งออกแบบใหม่แล้วก็มีการแบบทำ character ที่มีอยู่แล้วนะครับล้อเลียนเนาะวันนี้ก็จะเป็นพวกแบบชั้นงานเรียนเนาะงานอุปกรณ์ต่างๆเนาะ อันนี้เป็น Post-it นะครับที่แบบว่า ติดไว้นะครับเป็นแบบกำแพงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของลูกศิษย์ผมคนที่เขียนแก้วกาแฟให้เมื่อกี้นะครับอันนี้มีทั้งลายเส้นผมกับบอม คือมันเหมือนแบบแรกเริ่มอะนะครับเหมือนแบบประมาณว่า เขียนวาดเล่นแซวกันนะครับแล้วก็แบบว่าแปะแปะไว้ แล้วก็แปะกันไปต่อเนื่องต่อเนื่องจนแบบว่า มันแบบมีปริมาณขนาดนี้เลยนะครับเต็มพื้นที่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจนะ Post-it แบบ ยี่ห้อนี้มันติดทนนานนะเพราะว่าอันเนี้ยส่วนมากไม่ได้เอาสกอตเทปอะไรแปะเพิ่มนะ มันก็ยังอยู่ดีนะครับเนี่ยแล้วก็แบบ แล้วผมว่าที่ผมไม่เอาออกเพราะลายเส้นมันมีแบบน่าสนใจดีนะนะครับ การวาดเล่นทั้งของผมแล้วก็ของบอมนะครับ เอาให้ดู นะครับก็เก็บไว้เพราะ จริงๆถ้าย้ายไปโต๊ะทำงานที่อื่นนี่ก็ไม่รู้เอาไปไงเหมือนกันนะครับก็ต้องหาวิธีไว้แปะเพิ่มเนาะเนี่ยก็จะมีงานสเก็ต งานนักศึกษาที่ผมชอบนะครับที่เขาปริ้นออกมาเก็บไว้นะครับอันนี้เป็นรายการที่แถมมาจากหนังสือนะครับอันนี้ของ Bathing Ape เป็นแถมมากับพวกหนังสือญี่ปุ่นชอบแถมของแถมนะครับ วันนี้เป็นชุดผ้าโจนะครับอันนี้ทำในนิทรรศการ ครั้งหนึ่งนะครับแล้วผมก็เก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับ ทำมาแค่4ตัวนะเป็นหนึ่งในงานที่ผมคิดว่า ใช้คำว่าอะไรดีล่ะ บ้าที่สุดแล้วของผมอะนะครับคือนั่งเย็บหัวเป็นหัวผ้านะครับคือปั้นเองไม่ค่อยเก่งเลยเย็บเป็นหัวผ้าแล้วก็คิดเป็น concept อะไรขึ้นมาแบบว่าเป็นโจตัวปลอมนะครับโจตัวปลอม นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก figure ทั้งที่ซื้อมานะครับถูกบ้างแพงบ้างนะครับจากตลาดนัดจากอะไรที่แบบสะสมไว้นะครับ วันนี้งานเรื่องยักษ์นะครับตอนเข้าโรงหนังไม่ได้ซื้อนะครับเข้าใจว่ามันเป็นแบบฝาแก้วแหละนะครับฝาแก้วน้ำหน้าโรงหนังตอนเข้าโรงนะครับ อันนี้ผมเจอที่ตลาดนัดก็เลยรีบซื้อมาเลยนะครับราคาถูกมากอันนี้เป็นพวกกระชับปองทั้งหลายนะครับโดเรมอนสุดโหดนะครับ อันนี้เข้าใจว่ามันไม่น่าใช่ character แบบ official นะเหมือนแบบมันเป็น character แบบล้อเลียนเป็น soft นะครับอันนี้นักศึกษาซื้อให้นะครับชอบมีคนมาถามว่าโอ้โหซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ผลงานนักศึกษานะเป็นเรซินนะครับคนนี้ก็ทำ art toy เป็นหลักอยู่นะครับไม่รู้ทุกวันนี้ น่าจะยังทำอยู่นะครับ โอ้นี่เป็นบล็อกขุเหล็กนะครับของ บล็อกขุนะครับเคยให้ดูในเทปแรกนะครับที่ให้โต๊ะทำงานที่บ้านนะ ตัวนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วเพราะชิ้นส่วนมันหลุดนะครับและน่าจะกระเด็นหายไปไหนไม่รู้นะครับตัวนี้น่ากลัวมากอันนี้จริงๆแล้วมันเป็น ตุ๊กตาแกะธรรมดานี่แหละนะครับแต่ผมเอาหัวของ QP เนี่ยตุ๊กตาไหนไม่รู้แล้วมันเสียบพอดีเลย นะครับเนี่ยหลอนใช้ได้เลยอันนี้เป็นป้ายซื้อจากร้าน60 บาทไม่รู้เขียนว่าอะไรนะครับแบบน่าจะเป็นคำเตือนทั้งอย่าง แต่ชอบเพราะมันสวยดีนะครับ เนี่ยก็จะมี figure หลากหลายนะครับ ส่วนมากก็จะราคาไม่ได้แพงมากนะครับตัวนี้ใช้ได้นะ ตัวนี้เป็นเรซินนะครับ ศิลปินจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นแบบ ศิลปินที่ทำ character แบบกราฟิกหน่อยเข้าใจว่า เหมือนไปฝึกมืออยู่กับทาเคชิมุราคามิครับที่เป็นศิลปิน pop art ของญี่ปุ่นด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องของโจ 3D Print นะครับตอนนั้นนะ แล้วก็จะมีโจของเล่นอะไรนะอันนี้เป็นตัวเปล่านะครับแล้วก็ทำแพ็กเกจเป็นเหมือนแบบ เส้นประอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นโจ 400% นะครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็นตัวอักษรสอนะครับ เจอตลาดนัดเหมือนกันนะครับก็เอามาเพราะผมชื่อ ขึ้นต้นด้วยตัวสอเสือนะครับก็ซื้อมาเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับปิกาจูครึ่งซีกนะครับคือ character พวกนี้ที่เอาเก็บไว้เพราะว่าผมจะสอนวิชาหลักวิชาหนึ่งคือวิชาออกแบบตัวละครด้วยนะครับเราก็จะตัวนี้ซื้อที่ไทยนี่แหละนะครับจำได้เจอในตู้แบบที่เขาฝากขายเนาะ จากเรื่องโกโก้13นะครับเป็นหนึ่งใน character ที่ ผมว่าคลาสสิกมากของญี่ปุ่น นะครับแล้วก็แบบเข้มดีนะครับตัวนี้ท่าทางอะไรมันแบบ จริงๆเคยเกือบจะเอาหัวโจมาใส่เนี่ยเพราะผมว่ามันมีอะไรบางอย่าง คล้ายๆโจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็เสียดายนะอันนี้ไปกดจางนะครับกับตัว อันนี้ของมิสเตอร์โดนัทนะครับแล้วก็จะมีแก้วกาแฟที่ผมชอบเขียน แก้วกาแฟเก็บไว้นะครับอันนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่อันนี้จะเป็นโซนพวกแบบว่า อุปกรณ์กาแฟแล้วนะครับ อันนี้ชานะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับอันนี้เป็นชาที่ ชาจีนนะครับที่แบบนักศึกษาให้มานะผมก็จะชอบเอามาชงเครื่องบดเครื่องปั่นทั้งหลายก็ผมก็ชอบกินกาแฟเป็นหลักนะครับอันนี้จะเป็นปก นะครับของหนังสือชื่อเปล่านะครับ ที่ผมพิมพ์มาไว้แล้วก็อันนี้ปริ้นมาใส่กรอบเพื่อแสดงงานนะครับเป็นรูปแมลงวันอันนี้ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับตอนที่พานักศึกษาไทยไป โครงการเจเนซิสของญี่ปุ่นนะครับเขาก็พาไปบ้านหลังหนึ่งที่เขาทำหน้ากากขาย paint หน้ากากขายแล้วก็เป็นเวิร์กช็อปที่เราได้นั่ง paint ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้อารมณ์ไหนนะผมก็ paint เป็น หน้ากากในหน้ากากอีกทีหนึ่งก็ดูหลอนๆดีนะคือเวลามันน้อยนะครับแบบชั่วโมงหนึ่งมั้ง ก็นั่งเขียนแต่สนุกมากนะครับน่าสนุกมากเลยส่วนนี้จะเป็นชั้นหนังสือนะครับซึ่งแบบละเกะละกะมากนะครับอัดแน่นมากโอ้โห นี่เป็นฮีชิอิตนะครับฉบับพิมพ์ ทำมือแรกๆนะครับที่ตอนนั้นตั้มก็ทำแบบก่อนที่จะพิมพ์ออกมาเป็นรูปเล่มจริงๆนะครับ ทำแล้วก็ส่งให้แต่ละคนเลยนะครับแล้วก็ คุณภาพดีมากกันเนี่ยนะครับอันนี้ผมเอามาใช้เป็น ตัวอย่างในวิชา comic ด้วยนะครับเพราะมันมีอะไรที่น่าสนใจน่าพูดถึงอยู่เยอะมากนะครับสำหรับงานชิ้นนี้ นะครับ แต่เล่มนี้มันเป็นฮิจิตจริงๆไม่กี่ตอนหรอกประมาณ10ตอนแต่ว่าตอนนั้นตั้มทำมือออกมา2เล่มนะครับแล้วก็เล่มหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษด้วยโอ้โหนะครับ แล้วก็จะมีหนังสือของอัดแน่นนะครับจริงๆส่วนมากพวกนี้จะเป็นตัวอย่างที่ใช้ในการเรียนการสอนนะครับพวกหนังสือพวกอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีแบบบางอันก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะนะครับแต่มันอัดแน่นไม่รู้จะย้ายไปไหนเหมือนกัน กลับมา ที่เดิมก็เดี๋ยวบอกโต๊ะทำงานนี่ผมก็จะจัดไว้เป็นโซนที่ผมทำงานได้ สะดวกที่สุดนะมีทั้งโซนคอมพิวเตอร์ที่ถ้างานที่คณะเนี่ยจะเป็นหลักแหละครับโต๊ะก็จะเต็มไปด้วยแบบ คราบขี้มือขี้อะไรก็แบบผ่านประสบการณ์เวลานะครับ ของจริงๆก็ adapt เอาบ้างนะครับแบบจากชั้นจาก shelf อะไรที่มีรอบๆตั้งแต่ผมมา สอนที่คณะนี้แรกๆนะครับก็คิดว่าน่าจะดูกันเพลินๆนะครับแล้วก็เดี๋ยว พบกันใหม่รายการต่อๆไปนะครับก็คิดว่าน่าจะมีอีกหลายๆรายการที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็จะเริ่มเอาการ์ตูนเก่าๆนะครับเห็นหลายคนแบบอยากจะอ่านแต่หาไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ตอนนี้ที่เป็นรูปแบบของสิ่งพิมพ์เนี่ยก็กำลังวางแผนจะจัดพิมพ์เพิ่มเติมอยู่นะครับตอนนี้ผมว่ารูปแบบออนไลน์มันก็เริ่มอ่านได้แล้วล่ะนะครับอาจจะไม่เหมาะการสะสมมากแต่ว่าถ้าเพื่อการอ่านแล้วก็ราคามันจะถูกลงด้วยนะครับผมก็เอาไปเริ่มลงไว้ในที่ เมฟแล้วนะครับเมฟ MEB นะครับอาจจะลองโหลดแอปมาดูนะครับแล้วก็เข้าไปหาสำนักพิมพ์ชื่อว่า Monster Publishing ก็ได้หรือพิมพ์ชื่อพวก Joe the Secret Agent อะไรก็ได้นะครับก็จะเจอเป็นแบบรายตอนอยู่แล้วก็อาจจะมีหลายๆเล่มที่รวมเล่มขายไปแล้วผมเอามาทำเป็นเวอร์ชันดิจิทัลอีกทีหนึ่งซึ่งราคามันถูกลงเยอะนะครับอย่างเล่ม คือถ้าไปรวมเล่มเนี่ยผมก็จะขายเป็นแบบว่า99 บาทราคาเดียวไปเลยตอนขายจริงเนี่ยอย่างมีเล่มหนึ่งชื่อ Crime Scene ที่เพิ่งออกปี2 ปีที่แล้วมั้งนะครับเล่มนั้นเป็นสีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ขายราคาหนังสือเนี่ย900 บาทก็หลายคนก็ซื้อไม่ไหวนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็มาลงในราคา99 บาทก็ลองเข้าไปหาซื้อกันได้นะครับเผื่อใครสนใจอยากอ่านนะครับแล้วก็ฝากช anel นี้ด้วยนะครับอยากให้มียอดคนกด Subscribe เยอะนะครับก็อาจจะ เป็นอีกช่องทางรายได้นะผมคิดว่าอยากจะลองกลับมาแบบอยู่ได้ด้วยการ์ตูนด้วยนะครับเผื่อจะแบบเขียนการ์ตูนตอนใหม่ๆขึ้นมานะครับเพราะตอนนี้รู้สึกแบบเฮ้ยมันเริ่มอยากเขียนอีกแล้วนะครับก็อาจจะลองช่วยสนับสนุนด้วยนะครับก็อาจจะกดนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับกด Subscribe หรือว่าแชร์ไปให้คนอื่นที่คิดว่าเขาน่าจะสนใจดูนะครับแล้วก็ฝากติดตามต่อไปด้วยครับขอบคุณทุกคนนะครับเจอกัน รายการต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ